ครับผมเอากราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ของประเสริฐ แนวทางฮานอยมัดรวม วันที่สองเดือนสามปีหกเจ็ด ประเสริฐบอกว่า ดูตามตัวเด่น เน้นตามตัวรูด พิสูจน์ตามตัววงกลมนะพี่น้องนะ เด่นสี่รองเก้ากันห้า เด่นสี่รองเก้ากันห้า วิ่งรูดแปดกับเก้า วิ่งรูดแปดกับเก้า อ่าระวังเลขสามตัวนี้จะกอดข้อกันมากนะพี่น้องนะ ระวังให้ดี อ่าเฉพาะจิตพ่อเสริฐให้ เฉพาะจิตพ่อเสริฐให้สี่กับเก้า อ่าชุดสามตัวเจ็ดสามเก้า พิเศษ พ่อเสริฐให้ เจ็ดกับเก้า ชุดสามตัวศูนย์เจ็ดเก้า ปกติพ่อเสริฐให้หนึ่งกับแปด ให้หนึ่งกับแปด ชุดสามตัวเจ็ดหนึ่งแปด วี ไอ พี ให้ห้ากับเก้า วี พี ห้าเก้าชุดสามตัวสี่ห้าเก้าอ่ะเรื่อง เอฟ ซี ไปลงทุนอ่ะลองเบิ่งพี่น้อง อ่ะ ชุดแยกอ่าชุดจับคู่อ่ะพ่อเสริฐขามีตัวเน้นให้อยู่จักหางกับเบิ่งเอา ห้าสี่ห้าห้าแปดสี่แปดหกห้าหกแปดเก้าเจ็ดสี่ห้าสามหนึ่งสาม ศูนย์ห้าหนึ่งแปดห้าเก้าสี่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์เก้า หกเก้าเจ็ดเก้าสี่เก้า เน้นสุดๆอ่าเน้นสุดๆอยู่ที่อ่า สี่เก้าเด้อพี่น้องนะ เน้นสุดๆอยู่ที่สี่เก้า แต่ว่าพอเสร็จว่ามีความมั่นใจว่าเลขเลขติดเก้ามื้อนี้น่าจะมา อ่าศูนย์เก้ากับถิ่มบ่ได้เด้อพี่น้องนะเลขติดเก้า เลขติดเก้าถิ่มบ่ได้เอาให้พี่น้อง เอฟ ซี โศกหมันแล้วก็ร่ำรวยสำหรับแนวทางอ่าของฮานอย อ่าพ่อเสริฐหาไอ้ อ่าตัวอย่างลาวสตาร์วันที่ วันที่ ที่หนึ่งบ่ทันพออยู่พี่น้องตัวอย่างลาวสตาร์ออกก็ว่านี่ วาดมันมั่วเอเล่อยู่จักอิหยังเป็นอิหยังเปิงบ่ทันพี่น้อง ถ้าผู้ใดรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกพ่อเสริฐเนี่ย ทักไลน์มาบอกพ่อเสริฐเนี่ยลาวสตาร์ว่านออกอีหยัง พ่อเสริฐก็แต่พ่อเสริฐเพิ่นลงแนวทางอยู่เฮ็ดบ่ทันเฮ็ดอยู่เอาให้ เอฟ ซี โชคหมานแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยอ่าให้เบิ่งที่พ่อเสริฐวงกลมนั่นพี่น้อง เบิ่งที่วงกลมคือเราบ่ขาดทุนฮานอยบ่ขาดทุนพี่น้องฮานอยบ่ขาดทุนทีนี้ก็บ่ขาดทุนเอา ร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ